กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับแต่คลิปนี้ผมมีเทคนิคดีที่จะมาแนะนำกันนะครับ ก็จะเป็นเทคนิคการเพิ่มยอดไลค์นะครับของโพสต์ Facebook นั่นเองนะครับสำหรับคนที่มียอดไลค์น้อยเนี่ยต้องการที่เพิ่มยอดไลค์เพื่อโปรโมทโพสต์เนี่ยหรือเพื่อดันโพสต์ขึ้นฟีดก็สามารถเพิ่มตามผมกันได้เลยนะ อ่ะสวัสดิการนะครับก็ง่ายๆกันเลยนะครับให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้ก่อนนะครับอ่ะสวัสดิการเข้ามาแล้วก็สามารถคลิกเข้ามาเนี่ยครับเดี๋ยวนี้ข้างล่างคลิปนี้กันได้เลยนะครับผมการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็สามารถคลิกเข้ามาใช้งานกันได้เลยอ่ะพอเข้ามากันแล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตัวนี้ไปเลยจะเป็นการเข้าสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม Test แล้วจะเป็นเว็บไซต์เพิ่มยอดไลค์นะเพิ่มยอดผู้ติดตามสัปดาห์นี้เขาจะดาวน์ลงชื่อเข้าใช้คนที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วสามารถกดลงชื่อเข้าใช้ตัวนี้กันไปได้เลยส่วนคนที่ยังไม่มีก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อนก็เข้าไปสมัครสมาชิกได้บนขวามือตัวนี้กันเลย วิธีการสมัครสมาชิกก็ง่ายๆเลยนะครับก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปอีเมลนะครับชื่อจริงนามสกุลนะตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงๆก็มาเลยก็ได้นะต่อมาจะเป็นรหัสผ่านนะรหัสผ่านตัวนี้ก็ต้องจดจำผ่านกันให้ดีเลยทำการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งจากนั้นก็อย่าลืมติ๊กที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอาจจะมาทุกครั้งด้วยนะแล้วกดสมัครสมาชิกกันไปเรื่อยๆส่วนคนที่จะสมัครใช้งาน Google ก็สามารถสมัครใช้งานที่ Google ตัวนี้ไปเลยก็จะเป็นการสมัครใช้งาน Gmail Google ก็สมัครสมัครใช้ก็สามารถสมัครใช้งานได้นะฮะอ่าโดยการสมัครที่เรียบร้อยแล้วก็ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านการลงชื่อเข้าใช้งานนะครับด้านหน้าตัวนี้ไปได้เลยส่วนคนที่สมัครรับใช้งานที่ Google ไปก็กดลงชื่อใช้ที่ Google ตัวนี้ไปเลยก็กดลงชื่อใช้ไปเลยนะ อ่าการกดลงชื่อใช้มาแล้วหรือเข้ามาสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็นหน้าประวัติการสั่งซื้อให้คุณอ่าให้คุณผู้ชมคลิกที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ก่อนนะครับ ก็เป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่ก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้กับเราได้ใช้กันหลายแพลตฟอร์มกันเลย ก็จะมีทั้ง Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube Telegram Twitter เอส อี โอ นะครับก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการของคุณผู้ชมไปได้เลยแต่ตัวนี้ผมเลือกใช้แพลตฟอร์มของ Facebook ก็เลือกที่ Facebook ตรงนี้นะครับจากนั้นจะมีหมวดหมู่ตรงนี้ให้กับเราได้ใช้หลายหมวดหมู่กันเลยจะเป็นหมวดหมู่ของ Facebook ทั้งหมดเลยก็สามารถเลือกใช้กันได้ อ่ะตัวนี้ผมเลือกใช้หมวดหมู่เพิ่มนะครับยอดไลค์นะครับหรือยอดถูกใจของโพสต์นั่นเองนะครับก็เลือกที่ อ่าบริการนะครับแนะนำรวดเร็วตัวนี้นะครับพอขอรวบรวมบริการที่รวดเร็วไว้ให้กับเราแล้วนะครับ อ่าจากนั้นบริการตัวนี้ที่มีหลายบริการให้กับเราได้ใช้หลายบริการกันเลยก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับตัวนี้ผมเลือกใช้บริการอันแรกเลยนะถูกใจโพสต์ตรงนี้นะครับก็เลือกไปเลยนะครับ อาจจะจะมีคำอธิบายตรงนี้ให้เราได้อ่านกันจะเป็นคำอธิบายหรือมีสับคำบอกเราตรงนี้ก็สามารถอ่านกันให้เข้าใจได้เลยนะต่อมาจะเป็นการมาลิงก์คือเป็นลิงก์ของโพสต์มาเลยครับก็ไปเอา copy ลิงก์โพสต์ไปเลยนะครับจากนั้นก็ลิงก์นะมาใส่ลงไปในช่องนี้นะครับแล้วก็ใส่จำนวนหรือปริมาณในการเพิ่มเข้าไปตรงนี้ได้เลยตรงการสักหนึ่งร้อยก็ใส่หนึ่งร้อยเข้าไปจากนั้นเว็บไซต์ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อไปเลย อ่าเป็นการกดสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นมันจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้ว่าระบบนับได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วอ่าถ้าขึ้นแบบนี้มาก็แสดงว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถตรวจสอบประวัติการสั่งซื้อได้ก็เข้าไปหน้าประวัติการสั่งซื้อตัวนี้เลยนะฮะ อ่าหน้านี้เป็นหน้าประวัติการสั่งซื้อมี ไอ ดี แล้วก็บริการที่สั่งซื้อเข้าไป ส่วนตัวนี้เป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามาก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบกันได้เลยว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่า ส่วนตัวนี้เป็นสาธารณะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ากำลังประมวลผลอยู่นั่นเองนะฮะตัวนี้เว็บไซต์ก็จะดำเนินการให้เราตามเวลาที่เราเลือกไว้กันเลยนะ จะสิบนาทีสิบห้านาทีก็อดจะสักอดจะรอสักครู่นะครับ ก็ระหว่างที่เราเว็บไซต์ดำเนินการหรือว่าประมวลผลอยู่ก็อดจะรอสักครู่ ตัวนี้ผมจะแนะนำเมนูต่างๆของเว็บไซต์กันต่อเลยนะครับอ่ามีต่อมาจะเป็นเมนูการเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลยนะ จะมีช่องทางสแกน คิว อาร์ Code นะครับโอนเงินแนบสลิปอังเปา wallet นะและชิวเพย์นะชิวเพย์จะมีหลายช่องทางให้กับเราได้เลือกใช้กันด้วย จะมี TrueMoney Wallet ธนาคารต่างๆเข้าร่วมแล้วก็ตู้บันเติมตรงนี้ด้วยก็สามารถเลือกใช้กันได้เลย หรือใช้ของคริปโตตรงนี้จะเป็นการเติมเงินของต่างประเทศนั่นเองก็สามารถใช้สกุลเงินของต่างประเทศได้พวกบิตคอยน์นะครับยูดอลลาร์สามารถใช้กันได้ด้วย ส่วนวิธีการขั้นตอนการดำเนินการก็อยู่ด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยกันแล้ว ก็สามารถทำตามไปเลย ส่วนด้านขวามือตรงนี้ก็จะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินที่เราทำการเติมเงินเข้ามา ก็จะขึ้นมาให้กับเราได้เห็นกันเลยว่าเราเติมเงินไปเมื่อไหร่ ต่อมาจะเป็นเมนูนะบริการจะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้ก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่หาไม่เจอกันตรงนี้ได้เลยนะหรือจะเลือกบริการทั้งหมดจากตรงนี้ ก็จะมีบริการทั้งหมดรวบรวมไว้แล้วนั่นเองครับก็สามารถเลื่อนดูเพื่อเลือกใช้กันได้เลยนะ ต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาแนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์นี้ได้กันง่ายๆเลยแค่ copy ลิงก์ตรงนี้ไปแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมนะได้แชร์เว็บไซต์ได้ง่ายๆกันเลยนะครับก็แค่ copy ลิงก์ไปนะครับแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมแล้วยังได้อัตราค่าแนะนำถึง ห้าเปอร์เซ็นต์อีกด้วย ตัวนี้ก็เหมือนเป็นการสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมไปด้วยเลย ส่วนรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนก็อยู่ด้านล่างนะก็สามารถเข้ามาอ่านกันให้เข้าใจได้เลย เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยครับเปิดขึ้นมาดูกันนะตอนนี้ยอดไลค์ของเราเพิ่มมาหรือยัง ตอนนี้ยอดไลค์ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามก็สามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้ เพื่อดูนะเว็บไซต์ดำเนินการให้เราเสร็จสิ้นแล้วหรือยังกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งไปเลย อ่าก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็จะเดิมอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกว่านะตัวนี้ก็เพิ่มมาขึ้นมาเป็นสองร้อยหกสิบสามเลยนี่ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะตัวนี้ถ้ายอดขึ้นมาเยอะเกินไปคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจ ก็เป็นการแถมของเว็บไซต์นี่เองนะครับก็อ่าต่อมานะครับถ้าผู้ชมนะครับต้องการที่ใช้เว็บไซต์ได้ง่ายยิ่งขึ้นก็สามารถเข้ามานะครับที่เว็บไซต์ก่อนนะก็สามารถดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันได้สำหรับคนที่ใช้งานบนคอมพิวเตอร์ไม่ได้ก็สามารถเข้ามาที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS เลยเนี่ยหรือ Play Store กับ App Store ก็สามารถดาวน์โหลดกันได้ อ่าแต่หากผู้ชมมีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นยังไงสามารถเข้ามาติดต่อแอดมินกันได้เลยก็เข้าไปหน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ ก็จะมีคำว่าติดต่อแอดมินตรงนี้ครับก็คลิกเข้าไปเลยก็สามารถติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้กันได้เลยนะจะมีช่องทางตัวช่วยเหลือ แล้วก็ช่องทางแอดไลน์ก็สามารถติดต่อกันได้เลยสำหรับคนที่ต้องการที่ใช้อ่าเว็บไซต์นี้ผมทำการวางลิงก์ไว้ข้างคลิปที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกเข้ามาใช้งานกันได้เลยส่วนในการใช้งานก็ง่ายๆกันเลยสามารถทำตามผมกันได้เลยนะครับ ส่วนสาระของคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ